กฎของเดเซอร์กลางปีเดซาสตาร์จะต้องทำภารกิจลับของตนเองให้สำเร็จโดยห้ามล้มเหลวเป็นอันขาดก็เรียกได้ว่าระเบิดกันตูมตามเลยทีเดียวกับเกมใหม่เกมระเบิดเวลาที่ก็ไม่มีอะไรมากหาระเบิดและปลดชนวนให้ทันก่อนเวลาจะหมดลงเท่านั้นเองเรื่องราวในตอนนี้ก็มาเป็นฝั่งสาวๆที่ขึ้นมามีบทบาทกับเขาบ้างก็มาเริ่มกันที่ซาเอะที่ทำตัวน่าสงสัยกันมาทั้งตอนและช่วงท้ายก็น่าจะเฉลยกันแล้วหรือเปล่าว่าเธอนี่แหละก็คือเดซาสตาร์ความหลังของซาเอะตอนนี้ก็มีเล่าออกมากันเพิ่มเติมว่าที่บ้านของเธอเคยทำร้านอาหารมาก่อนแต่พอคุณพ่อป่วยร้านก็เลยต้องปิดตัวไปซาเอะที่เป็นพี่คนโตสุดก็ต้องกลายมาเป็นเสาหลักของบ้านนี้และความปรารถนาที่เธอไม่ต้องการจะให้อายุส่งผลต่อสมรรถภาพของร่างกายก็เพื่อที่เธอจะยังคงดูแลครอบครัวต่อไปได้เรื่อยๆนั่นเองเรียกว่าก็มีเหตุผลที่ต้องการจะชนะเกมนี้ที่น่าเห็นใจกันเลยทีเดียวซาเอะเป็นหญิงสาวที่มีความเยือกเย็นแตกต่างจากเนองแต่ในตอนหน้าครอบครัวของเธอกำลังจะตกเป็นหนึ่งในเป้าหมายของจามาโตะและมันก็จะทำให้ความเยือกเย็นของเธอหายไปและเรื่องของเดซาสตาร์ที่ผมว่าแม้จะออกมาไม่พลิกโผกันเท่าไหร่แต่เรื่องก็คงจะไม่เล่นกับเราตรงๆกันแน่ๆจะว่าไปแล้วผลรอบแรกของเดซาสตาร์ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันคนที่โดนโหวตก็จะมีเอส เนองและซาเอะส่วนเควะไม่โดนโหวตแล้วใครที่ยังไม่ได้โหวตผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นเอสนะครับส่วนเนองที่ตอนนี้คุณแม่ของเธอก็รู้แล้วว่าลูกสาวได้เข้ามาร่วมเล่นเดเซอร์กลางปีซึ่งแม่ก็อยากจะให้เนองเลิกเล่นเกมนี้เพราะความเป็นห่วงแต่ก็มาเจอกับคุณพ่อโคเซที่ยังคงสนับสนุนให้เล่นต่อไปดูแล้วก็เป็นคนที่คนละขั้วกันเลยนะครับก็ชวนสงสัยว่าสองคนนี้รักกันจริงไหมเนี่ยหรือก็โดนจับคลุมถุงชนมาเหมือนกันแม้ว่าคุณแม่จะเป็นห่วงเนองขนาดไหนแต่เนองก็ได้เลือกแล้วว่าความสุขของเธอเธอก็จะขอไขว่คว้ามาด้วยตนเองก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจต่อไปของครอบครัวนี้เลยผมว่าในช่วงต่อๆไปเนองก็น่าจะมีตอนที่ได้มีบทเด่นกับเขาบ้างทางด้านเอสตอนนี้ก็ยังคงไม่มีอะไรมากเน้นฉากต่อสู้ซะเยอะและเขาก็ได้แมกนัมบัคเคิลกลับมาอีกรอบถ้านับสัปดาห์ที่งดฉายไปด้วยผมว่าก็เกือบเดือนเลยนะครับที่เราไม่ได้เห็นร่างแมกนัมฟอร์มของกีสส่วนเควะที่เรียกว่าดูแปลกตากันไปหน่อยๆอย่างจู่ๆก็ดึงบัคเคิลไปจากเข็มขัดของโลโป้กันเลยซึ่งปกติแล้วเขาจะไม่ทำแบบนี้ก็แปลว่าเควะกำลังรู้สึกร้อนรนจริงและเพื่อช่วยพี่สาวเขาก็สามารถเอาชนะจามาโตะได้โดยไม่ลังเล ก็เรียกว่าถ้าเอาจริงแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ทางด้านมิจินากะที่ก็คงพูดได้ว่าไปเข้ากับฝั่งจามาโตะกันเรียบร้อย แต่ผลกระทบจากการใช้จามาโตะบัคเคิลก็ทำให้เขาห่างไกลกับความเป็นมนุษย์ไปเรื่อยๆ แม้เอสจะชอบยั่วโมโหมิจินากะ แต่เมื่อเห็นเขาอาการไม่ค่อยดี ก็มีทีท่าเป็นห่วงนะครับ อีกไฮไลท์หลักของตอนนี้ ผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องราวของฝั่งทีมงานไดเซอร์กลางปี ที่ช่วงต่อไปพวกเขาก็น่าจะได้มีบทบาทกันมากขึ้น เริ่มกันที่เบโรบะหญิงสาวที่มีกลิ่นอายแห่งความชั่วร้าย ชอบที่จะเห็นความสิ้นหวังของมนุษย์ เธอเป็นสปอนเซอร์ของฝั่งจามาโตะ เบโรบะได้ชวนมิจินากะมาร่วมมือ และเสนอตัวเป็นผู้สนับสนุนของบัฟฟา ในช่วงท้ายเธอก็ได้ไปพบกับจีน และก็ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้สนับสนุนเองก็จะมีการแบ่งฝั่งกันชัดเจน ระหว่างฝั่งไรเดอร์กับฝั่งจามาโตะ ส่วนจีนก็ได้มีการโชว์อุปกรณ์ใหม่ที่มีลักษณะเป็นปืน ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจกันเท่าไหร่ เพราะข่าวจากตารางของเล่นก็ออกมากันสักพักแล้ว แต่ที่น่าสนใจก็คือไอเทมชิ้นนี้ถ้าดูกันดีๆ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับ buckle เลย ก็พอทำให้เดากันไปได้ว่าตัวไอเทมนี้จะเอามาแปะบนเข็มขัดเดเซอร์ไดรเวอร์เหมือนกับหน้ากากของ Zero Two Driver หรือเปล่า ถ้ามาแนวครอบแล้วกลายเป็นเข็มขัดเส้นใหม่ ผมว่าก็ดูเจ๋งดีเลยนะครับ ทางด้านพ่อของเนองก็ได้มีเกริ่นๆเอาไว้ว่าเนองเองก็มีผู้สนับสนุนอยู่เหมือนกัน ก็เท่ากับว่าตัวหลักทั้งสี่คนก็มีผู้สนับสนุนกันครบแล้ว กีสก็คือจีน ไทคูนคือเคเคระ บัฟฟาคือเบโรบะ นาโกยังไม่เปิดเผย แต่ก็มีแน่ๆ พอเอาไปผูกกับข่าวจากตารางของเล่น ก็น่าจะชัวร์แล้วว่าในช่วงหน้าเราก็คงจะได้เห็นเหล่าผู้สนับสนุนแปลงร่างกัน ส่วนที่ฮือฮากันในตอนหน้าก็คือ การเปิดตัวคาเมเดอร์คนใหม่ ที่มีชื่อว่าคาเมเดอร์เกเซอร์ เรียกว่าอุลตร้าแมนไม่ใช้ไรเดอร์ก็ขอยืมมาใช้ก่อนนะครับ ในช่วงท้ายนิรามุก็ได้พูดขึ้นว่าการเข้ามาวุ่นวายของเบโรบะนั้นจัดการกันไม่ได้ง่ายๆ เพราะมีเรื่องของสปอนเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จะใช้แค่เกมมาสเตอร์ก็คงจะไม่ได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงจะต้องลงมือเอง ถ้ามีแค่นี้เราก็คงจะคิดว่าสงสัยนิรามุนี่แหละจะกลายมาเป็นเกเซอร์ แต่ที่น่าสังเกตก็คือ ภาพตัวอย่างจากตอนหน้า เราก็จะได้เห็นไดจิหรือคาเมเดอร์นาจิสเปโร่ที่ตกรอบไปแล้วกลับมาด้วย และสไตล์การต่อสู้ของเกเซอร์ที่เอามือไขว้หลังก็ดูจะคล้ายกับนาจิสเปโร่อยู่เหมือนกัน หรือจริงๆแล้ว คนที่แปลงร่างเป็นเกเซอร์ก็คือไดจิ แต่เขาจะกลับเข้ามาในเกมนี้ได้ยังไง แล้วทำไมถึงต้องเป็นเขาด้วย ก็คงต้องมาลุ้นกันในตอนหน้านะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ได้มีการเปิดตัวของเล่นชิ้นใหม่ ซึ่งก็คือ Support Mission Box Type Geats and ดี เอ็กซ์ Weapon Race Buckle Set ก็เรียกว่า ออกมาตามรายการเลยกับกล่อง Mission Box รุ่นใหม่ ที่คราวนี้มาเป็นเวอร์ชั่นผู้สนับสนุนของ Geats และก็จะมาพร้อมกับ Magnum Shooter โฟร์ ซีโร่ เอ็กซ์ Buckle Ninja Dueler Buckle และ Zombie Breaker Buckle ซึ่งชุดนี้ก็จะวางขายในเดือนมีนาคมนะครับ รอกันไปยาวๆสำหรับในตอนนี้ก็ไม่มี buckle ชิ้นใหม่ ในตอนต่อไประเบิดรูปทรงเมลอนได้ถูกวางที่บ้านของซาเอะเธอจึงรีบแปลงร่างเป็นไรเดอร์และเข้าต่อสู้กับจามาโตะเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเธอ ที่จามะการ์เด้นเบโรบะได้เสนอกลยุทธ์ใหม่ให้กับมิจินากะเพื่อที่เขาจะได้เอาชนะคาเมเดอร์ทุกคน บัฟฟาได้โจมตีโรโปที่กำลังต่อสู้กับจามาโตะและแย่งชิงซอมบี้บัคเคิลไป แต่ทว่าเบื้องหน้าของเขาก็คือคาเมเดอร์เกเซอร์ มิจินากะแปลงร่างเป็นบัฟฟาด้วยความโกรธและพุ่งเข้าต่อสู้เกเซอร์ที่แสดงพลังอันเหนือชั้น เขาจะเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ และตัวจริงของเดซาสตาร์กำลังจะถูกเปิดเผยในตอนการแบ่งแยก ห้า บทลงโทษของเกเซอร์สำหรับข่าวสารประจำเดือนนี้ในวันพุธก็จะมีนิตยสารฉบับพิเศษออกมา ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าจะได้เห็นโฉมแรกของคาเมเดอร์จีนกันไหม หรือจะยังกักกันเอาไว้อยู่ และข่าวสั้นๆจาก spin-off ที่เพิ่งได้เริ่มฉายตอนแรกไปเมื่อวาน Kamen Rider Outsiders ในตอนที่สองนี้เราก็จะได้เจอกับ ห้า ตัวละครเก่าที่กลับมา นั่นก็คือโฮโรบิและคาเมเดอร์อาร์คเซโรจากคาเมเดอร์เซโรวันไซบะนิโกะจากคาเมเดอร์เอ็กเซตอาคามิชิเรนคาเมเดอร์เคนซันและเดซัสจากคาเมเดอร์เซเบอร์ซึ่งการกลับมาคราวนี้ของเดซัสเขาก็จะมี Wonder Ride Book เล่มใหม่อีกด้วย ในชื่อว่าไกโคสึนินจาเดนหรือตำนานนินจาโครงกระดูก Kamen Rider Outsiders ตอนที่สอง มีกำหนดสตรีมมิ่งในช่วงเดือนเมษายน ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สอง ห่างกันขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะมีกันกี่ตอน และถ้ามีหลายตอนเมื่อไหร่จะออกกันจนจบนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก Kamen Rider GEATS ในตอนที่ ยี่สิบ นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ใครจะเป็นคนที่แปลงร่างเป็นเกเซอร์ และซาเอะที่เป็นเดซาสตาร์จะช่วยเหลือครอบครัวได้สำเร็จหรือไม่ ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ